สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นสายต่อจอ USB-C ความเร็วสูง สามารถชาร์จได้ถึง 240 วัตต์จาก VOLTME นะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นสายในกลุ่มของ Thunderbolt นะครับ ความสามารถของเขาค่อนข้างสูงมาก เป็นสายถักนะ ค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นสายที่สามารถ transfer ข้อมูลได้ 40 Gigabit per sec ถือว่าเร็วมากๆนะครับ เร็วสุดในตลาดตอนนี้เลย แล้วก็สามารถต่อจอได้ด้วย 8K UHD Video Output นะ ผมเคยรีวิวไป รองรับ Power Delivery 240 วัตต์ ซึ่งเป็น PD 3.1 นะ แล้วก็สุดท้ายเป็น Double Braid Nylon ก็คือสายถักคู่นะครับ เข้าใจว่าซ้อน 2 ชั้น ค่อนข้างแข็งแน่ๆนะครับ เท่าที่เห็น ยาว 2 เมตร 240 วัตต์นะครับ ผมชอบตรงยาว 2 เมตรนี่แหละ เป็น USB 4.0 40 Gigabit per sec สามารถที่จะต่อกับจอ USB-C ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสายอเนกประสงค์รุ่นใหม่นะ เร็วมากๆนะครับ ก็เป็นสายอเนกประสงค์ที่สามารถต่อกับอุปกรณ์ที่เป็นโน้ตบุ๊ก MacBook ได้เลย แล้วก็ต่อออกจอได้นะครับ ที่เราเห็นตรงนี้ก็คือต่อจากโน้ตบุ๊ก MacBook ไปออกจอนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้คือเป็นสายที่ต่อจาก MacBook โน้ตบุ๊กออกจอได้เลย บางทีต่อไฟเข้าจอ แล้วก็ตรงนี้เขาใช้ไฟร่วมกันก็มีสำหรับจอพกพาก็จะใช้สายแบบนี้นะครับ ผมมีจอพกพา เดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้ชมนะครับ ตรงนี้สายค่อนข้างที่จะสเปคดีนะครับ มีประกันด้วยประกัน 24 เดือน 2 ปีจาก VOLTME ซึ่งในไทยก็จะเป็นประกันจาก Ascenti นะครับ Ascenti Resources เขาเป็นผู้จัดจำหน่ายในเมืองไทยแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น PowerLink UTRON USB 4.0 นะครับ เป็น USB-C to USB-C ความยาว 2 เมตร จ่ายไฟได้สูงสุด 5 แอมป์ 240 วัตต์นะครับ สายจะค่อนข้างเส้นใหญ่นะครับ เหมือนสายจอเลย นี่คือสายจอชัดๆ ที่เป็น USB-C สามารถที่จะต่อกับพวกจอพกพาได้นะครับ สายก็จะแข็งๆหน่อย แต่ไม่ได้แข็งมากนะเนี่ยครับ วางแบบนี้ก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าค่อนข้างหนาแน่นถัก 2 ชั้นนะครับ ตัวหัวค่อนข้างสวยนะครับ เป็นอลูมิเนียม 240 วัตต์ 40 Gigabit per sec 8K เขียนละเอียดไว้ครบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์นะ ด้านหลังเป็นสัญลักษณ์ของ VOLTME นะครับ เป็นสัญลักษณ์ลูกศรนะ ค่อนข้างสวย ตรงนี้มีกันงอมาให้ด้วย มีตีนตุ๊กแกมาให้พันสายเก็บนะครับ ตรงนี้ที่เห็นยาว 2 เมตร ต้องขอบอกนิดนึงนะครับ ผมไม่มีอุปกรณ์ที่สามารถรองรับการชาร์จถึง 240 วัตต์นะ ผมก็ขออนุญาตทดสอบเท่าที่มีนะครับเนี่ยครับ วางแบบนี้ได้เลยเขาแข็งๆนะ ผมก็จะวางท่านี้เลยนะครับ ก่อนอื่นทดสอบความเร็วครับ ถ้าเกิดว่าสามารถชาร์จความเร็วเต็มที่ power bank ดึงได้ ผมก็มองว่าเขาผ่านปกติสเปคไม่น่ามีปัญหาครับ โอเค ขึ้นมาแล้วครับ แบตเตอรี่ของ power bank อยู่ที่ 17% นะครับ มาดูกันว่าเขาดึงไฟอยู่ที่กำลังวัตต์เท่าไหร่นะครับ ดึงได้ที่ 62 วัตต์ครับ ถือว่าเป็นสเปคมาตรฐานเยี่ยมเลย ตัวนี้เขาดึงไฟอยู่ที่ 60 วัตต์อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถดึงได้ 62 ถือว่าเกินสเปคนะ ก็ถือว่าไม่เป็นไร เขาดึงได้เท่าไหนก็เท่านั้น เพราะว่าตอนนี้สายเนี่ยรองรับได้ 240 วัตต์ ฉะนั้นตัวอันที่ดึงได้แค่นี้เนี่ย เพราะว่า ตัว power bank ดึงได้จำกัดนะครับ มาลองทดสอบการชาร์จช้า ผมจะชาร์จ AirPods 4 แท้นะครับ โอเคนะครับ รองรับปกติ ความเร็วในการชาร์จอยู่ที่ 0.26 แอมป์ถือว่าชาร์จเร็วกว่าปกตินะ โดยส่วนใหญ่เขาจะดึงอยู่ที่ 0.25 นะครับ 0.35 ด้วยเมื่อสักครู่ โอเค กลับมา 0.25 แล้วนะครับ เป็นมาตรฐานนะ ถือว่าเขาจะมีขึ้นขึ้นลงลงนิดหน่อยนะครับ ลองชาร์จไมโครโฟนไร้สายสักนิดหนึ่งผมใช้ตัวนี้อยู่ โอเคมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ลองชาร์จหูฟังรุ่นอื่นที่เป็น USB-C โอเค ไฟเข้ากระพริบนะครับ คิดว่าการใช้งานไม่น่าจะมีปัญหา ตรงเนี้ยสวยดี ผมจะทดสอบชาร์จกับโน้ตบุ๊กแล้วก็ทดสอบจอพกพานะ ถ้าเขารองรับเนี่ยเหมาะมากๆกับการใช้สายเดียวครอบจักรวาลนะครับ ลองจ่ายไฟให้โน้ตบุ๊กตามปกติก่อนนะครับ โน้ตบุ๊กต้องการอยู่ที่ประมาณสูงสุด 60 วัตต์นะครับ โอเค เป็นสีเขียวแล้วนะ ยืนยันว่าไฟเข้านะครับ มาดูกันว่าเขาจะดึงไฟประมาณไหน 47 43 วัตต์ครับ 64 วัตต์ โอ้ ถือว่าเยี่ยมเลยนำไฟได้ถึง 64 วัตต์นะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าสเปคสายค่อนข้างสูง จะเป็นแค่โน้ตบุ๊กดึงได้เท่านี้เท่านั้นเองนะครับ สเปค 240 วัตต์นี้ไม่น่าห่วงนะครับ ใช้งานได้ดีแน่นอน คราวนี้ลองทดสอบต่อจอพกพาครับ ผมมีจอพกพาอยู่เดิมใช้อยู่นะครับ ผมเชื่อมต่อสาย VOLTME เข้ามาละ ฝั่งทางขวาจะต่อเข้ากับ USB-C ของโน้ตบุ๊กนะครับ โอเค ตอนนี้เขาสามารถเอาภาพขึ้นมาโชว์แล้วนะครับ สังเกตดูว่าสายเชื่อมต่อ USB-C โน้ตบุ๊กนำไฟมาให้จอด้วยนะครับ ก็โอเคครับ สเปคสายค่อนข้างสูง ถือว่าเป็นสายที่ออกแบบมาให้รองรับกับจอ แล้วก็ไฟรวมถึงการถ่ายโอนข้อมูลได้ครบถ้วนนะครับ เป็นสายสเปคสูงนะ ผมเคยรีวิวตัวนี้ไปแล้วนะครับ ยี่ห้ออื่น แต่ตัวนี้ก็มาในนาม VOLTME ประกัน 2 ปีของไทยนะครับ สามารถที่จะเข้าไปอ่านสินค้าเข้าไปชมรายละเอียดได้ แล้วก็สอบถามทางร้านค้าได้นะครับ ราคาก็ถือว่าค่อนข้างโอเค ไม่แพงเกินไปนะครับ เหมาะกับการซื้อมาพกพากรณีที่มีจออยู่แล้วนะ ผมก็ค่อนข้างชอบ แต่ก็จะมีจุดหนึ่งที่หลายๆ คนก็อาจจะต้องเข้าใจนิดนึงว่าเขาเป็นสายที่ค่อนข้างสเปคสูง ฉะนั้นสายก็จะแข็งนิดหน่อย แต่ผมไม่แน่ใจว่าใช้ไปนานๆเนี่ยเขาจะอ่อนลงหรือเปล่า สายหนาแล้วก็แน่นแล้วก็แข็งมากๆนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคสวยดีนะครับ สามารถที่จะส่งข้อมูลที่เป็นภาพและเสียงออกมาโชว์ได้เลยเป็น 8K นะครับ ถือว่าเยี่ยมเลย